สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องทอนทีวีพามาเบิ่งปลูกกล้วยหลังน้ำท่วม ไฮ่ใหม่บัดนี้ ไฮ่ใหม่ 15 มกรา 65 ไฮ่ใหม่ สูงกว่าไฮ่เก่า ไฮ่เก่าน้ำท่วม พู้น เดี๋ยวขยายให้เบิ่ง ไฮ่เก่าน้ำท่วม ไฮ่กล้วยพี่น้อง ไฮ่เก่าน้ำท่วมบ่ทันบกเลย ครับ อันนี้ไฮ่ใหม่บัดนี้ ใช้วิธีใหม่ บ่ต้องวางท่อ เป่งเลยครับน้ำ กล้วยหอมทองเด้นี่ มีอยู่นี่ 4 ไฮ่ หรือ 4 ไร่เนาะ 4 ไร่ ปล่อยน้ำไหลเข้าไปเลย บ่ได้วางท่อยากบาดนี้ พัฒนามาถึงขั้นนี้ แต่ว่านี่ปลูกนี่ไฮ่นี่ก่อน เขาเจ้าบ่ให้ปลูกพร้อมกันเด้ มันสิตัดยาก กะว่าไฮ่นี่ปลูกไปแล้ว มกรา ไฮ่พู้น มันมีอยู่นี่ 4 ไร่เนาะ สิเห็นครึ่งหนึ่งคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว บาดนี้เฮาก็สิ พู้นละครับ เดือนมีนาสิเอาไฮ่พุ้น ไฮ่นี่ปลูกนี่ก่อน มาซอยพี่น้องปลูก เบิ่งวิธีวางหน่อมันเนาะ เบิ่งวิธีวางหน่อนะครับ ใส่ละจอบข่อย วิธีวางหน่อเขาเจ้าก็ตั้งอันนั้นก่อน โรยปูนขาวครับ โอ้ แสดงว่าวางหมดพอดีตัวนี้ ทุกร่องเลย โรยปูนขาว เนี่ย โรยปูนขาวแล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหยัง ปุ๋ยสบายใจติ เป็นเม็ดก่อนเนาะ โรยปูนขาวก่อน แล้วก็จอบ หน่อบ่ใหญ่เลย หน่อน้อยๆ จากกล้วยหอมทอง มันก็วางระยะประมาณนี้ครับ 2 คูณ 2 เมตร ลูกๆ หลานๆ ซอยกัน ไปเบิ่งการกบก็ได้ ซึ่งมันบ่คือปีกาย ปีกายปีก่อนนี่เป็นพากันขุดแล้วก็ลงร่องเนาะ อันนี้ผู้ถ่ายรูป ซีอีโอทอนทีวีถ่ายรูปก็วางจอบไว้ก่อน มาเบิ่งการกบ ซึ่งจ้างเขาเจ้าไถแล้วนะ ตั้งไว้จั่งซี้ ก็เคลียร์ลงมาเลยนะครับ เคลียร์ดินลง แต่ว่าปลายมันสิตัดพร้อมกันทีเดียวครับ แค่นี้ครับ มานี่ก็เป็นน้ำเข้าอันตัว อันนั้นแหละ อันนี้แถวไผแถวมัน เรียบร้อยแล้ว เหยียบไว้ เวลาน้ำเข้ามามันสิบ่อึจึก มันสิบ่โยก อันหมู่บ้านปลูกจักหน่อพ่อ
ประมาณ 300 หน่อ
300 หน่อ
ครับ
ฮอดแถว หม่องเป่งน้ำน่ะเนาะ
ครับ
แค่นั้นน่ะนะ 300 หน่อน่ะ
บ่ถึง 300 นี่ประมาณ 270 80 นี่ล่ะ
270 80 คันซั่นไฮ่ ผมคิดว่าไฮ่นี่ใหญ่กว่าไฮ่อื่นๆ เด้อนะ
ครับ
เออ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ช่องทอนทีวี โอ้ ผู้ใดน้อน่ะเนาะ
ผมทิดสี ทิดมี ทิดมา
<laughs> ไปหยัง ไปหยัง สิไปหยังทั้งสามคนน่ะ
สิไปซื้อสบู่
สบู่หยังครับ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ เป็นสบู่สมุนไพรที่มีส่วนผสมของบักขาม ขมิ้น ใช้ดีตั๊ว เป็นสบู่หน้าใสอาบสะอาดเด้อ
สบู่หยังเกาะ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ นี่ๆๆ เบอร์โทร
ใส่
0642544583 หรือมาซื้อสถานีวิทยุเมืองเก่าเกษตรสมบูรณ์ก็ได้ เอ้า ไป
ข้อยไปนำนะ
ไป ไป ไปเซ็นจักสองโหล